ไล่ขึ้นไปหน่อยไล่ขึ้นไปลูกไล่ขึ้นไป ไล่ขึ้นไปเลยไปไปไป ไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไป เร็วเร็วเร็ว ไปไล่ขึ้นไปเลย ไปไปไป ไปไล่ขึ้นไปเร็วเร็วกว่านั้น เร็วกว่านั้น เร็ว เร็วกว่านั้นโอ้ย โอ้ย เร็วกว่านั้นเร็วกว่านั้น ว่าจะนั่งพักสัก2 นาทีนะสอมันมาเร็ว ของมันเร็วสอมาเร็วก็เค็มเร็วนะสอ เสด็จ33เขามาเร็วเลยสอ เสียงกลางสอ เสียงกลาง มันใช่ไหมสอ มันใช่ของ ผู้กองสนิทไหมสอที่ออกพระเนียดไหม มาเร็วสอนมาเร็ว ผมจะให้ดูหมายสอ โอ้ย มือก็ได้ จกแต่ขี้ตมสอมือได้เล่นได้ขี้ตม ดำปี้ปี้อยู่ สอผมจะให้ดูหมายสอ ไม่ไกลหรอกสอ หลังเทศบาล มันแจ้งสอมันแจ้งมันแจ้งมันแจ้ง เนี่ยหากินแถวบ้านเหรอสอ ผมสงสัยอยู่ใช่ของ ผู้กองเขียวไหม มันร้ายมากสอมันร้ายมาก เดี๋ยวสอ ถึง5 ทีเปล่าเห็นไหมสอผมเป็นตรงนั้น มาเลยสอ เสด็จยังไม่ได้ขันสักคำเลยสอวันนี้ ดูคลิปเต็มๆไปเลย เดี๋ยวลูกเดี๋ยว33ว่าหมานไม่เคยปานีใคร มาหน่อยมา ว่ามันนกไฟเขียวเหรอนี่มึงคุ้นไร มึงหาข้าวกันมานี่เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมาเป็นนกไฟเขียวเหรอเด้อนี่ มันคือคุ้นแต่สอ เบิ้ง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 เดี๋ยวนี่ขนสิโลนเบิ้งเบิ้งเบิ้ง โอ้ย แตกบึ้มบึ้มสอแตกบึ้มบึ้ม หากินน้ำบ้านนี่แหละ สอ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  นกผู้กองเขียวจริงเลยสอนี่ เป็นคุ้นๆวะน้อง โอ้เฮ็ดยังกับว่าได้ดอกสอ มันลม นั่น สงสัยนกผู้กองเขียวจริงสอ บอกแกมาเอาเลย แต่สวยมาก <laughs> ไปลูกไปพูดเดี๋ยวพ่อจะให้พ่อแสงจันทร์ดูก่อน <laughs> เต็มข้อนะสอขาใหญ่ผมสงสัยนกผู้กองเขียวนะสอนี่ <laughs> ที่บอกผมมาตามเป็นปีแล้ว ผมเพิ่งมา เขามาปลูกถั่วสอแถวนี้ ดูขาสอผมสงสัย นี่ ของแกมันเป็นเงี้ยมีบัวแต้มไหมสอเฮ้ยจะไปตอดของพ่อเว้ยปะโต มึงหล่อแหล่ได้เลยนะ มึงห้านี่ไหม ป้าตัวใหญ่แต่สอแม่นยี่ดอกสอ สอมันมีบัวแต้มอย่างนี้ไหมแดงๆนี่ไหมดากอะนี่โอ้ปวดกันโอ้ยบักละ มึงอย่ามาเล่นของพ่อถุย มึงติดจากมือมึงสิรู้สึกพ่อบอกเลย เดี๋ยว นี่มาหาตอดขึ้นคุณว่าแม่นแล้ว มันเร็วจัดนะสอเดี๋ยวสอเดี๋ยวปลดก่อนสอเสียเบิ้งคักๆมันก็ตัวใหญ่เสียนกต่อเล่าละสอ <laughs> เอามาปลดยากสิพ่อ เดี๋ยว อย่ามาเล่นของพ่ออย่ามาเล่นของพ่อนี่ มึงติดมือหนึ่งมึงสิรู้สึก ว่ามึงติดขึ้นนี่เป็นยังไง ปาดนกยังตัวใหญ่เสียสอ นกผู้กองเขียวละสอนี่นกต่อเราตัวคุ้นๆไหมสอ คุ้นดีๆสอนี่ มันคึกจัดเลยพุ่น แม่นยี่ดอกสอนี่ ใช่ไหมใช่เสียงนี้ไหมสอไอ้อะไรเราเหรอมันมีขัดอยู่นะสอแต่มันไม่เยอะนะ มันเป็นนกเรียกครูนะสอนี่ จะเรียกไปแล้วก็ครูไป แต่มีขัดอยู่เนี่ยสงสัยนกกองเขียวเลยสอเนี่ยให้แกมาดูนะสอ 1,500นะสอค่าตามค่าน้ำมันรถ ดูสออุ้ยไล่อันนี้ยังไงสอ แม่นี่ดอกสอ หลังเทศบาลเขานี่อู้เนี่ยสองามงาม มันเป็นนกเรียกครูนะใช่ไหมสอใช่ตัวนั้นไหม เห็นนะสอ ไปต่ออีก บ่ได้หอดถุงนั่นมา ใช่อย่างไร น้อยมึงยาดินน้อย กูใส่น่องกันทำโทษมึงอีกบาทกันเดี๋ยวมานี่มานี่ มาลุกไป เร็วเร็ว เสียงมา เสียงให้เจ้าของเขาหน่อยเร็ว มานี่มา อุ้ยข้อเลยไล่ข้อลากยี่ดีสอ งามนกตัวนี้งามสอ เร็วเร็วเร็วเอา หาเตะตัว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  เออเร็วเร็ว เร็ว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 กว่านั้นเร็วกว่านั้นเดี๋ยวไปอีก จะไปตามนกหลิวให้เขา เร็วเร็ว แต่มือทางนั้นเรียบร้อยแต่มือมาแต่มือพ่อเร็ว เร็วพ่อจะพาไปอีกวันนี้ทำมามา มามาแต่มือแต่มือ แต่มือก่อนเร็ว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 ไม่เฮ็ดดีๆ บัวพามาอีกเลยมาเออมามาเออสวยสวยสวยกว่านั้นสวยกว่านั้นสวยกว่านั้นเร็วเร็วเร็ว โอเคไปไปไปน้ำนกหลิวให้เขา มีหมาอีกตามนกหลิว ให้เพื่อนนัด โอเคสอไว้ มึงสิให้แต่น้อยเดี๋ยวเต้นใส่เลยไหมสอบักฮานี่ไหม เดี๋ยวพอเก็บแล้วมึงจะ